ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมจูนนะครับอยู่ในช่องที่ดินวิวสวยวิวภูเขาล้อมรอบนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ตัวตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมี ที่ดินสวยๆในวิวภูเขาล้อมรอบมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมผมเคยรีวิวขายไปแล้วนะครับที่ว่าแบ่งขายสิบสองไร่ที่ทางเจ้าของเขาแบ่งขายนี่ก็คือแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็คืออ่าทางเราได้ขายไปแล้วนะครับ แล้วส่วนแปลงที่เราจะขายต่อไปนี้ก็คือเป็นที่ดินของพี่น้องเขาเองนะครับผมก็คือที่ดินแปลงนี้สามไร่เศษแล้วก็แปลงตรงนี้ด้านบนนี่ก็เป็นอ่าสิบเอ็ดไร่เศษแล้วก็มีอ่าที่นอกใบอยู่ตรงอ่ามุมเขา ตรงชายเขาตรงนี้นะครับมีที่นอกใบอยู่ประมาณสองไร่เศษนะครับผม รวมพื้นที่ทั้งหมดที่จะขายนะครับท่านผู้ชมก็คืออ่าประมาณสิบสี่ไร่เศษนะครับอ่าก็คือเวิร์กนี้เลยทางตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับผม ที่ดินของเรานะครับตรงนี้นะครับมีทางเข้าออกอยู่สองทางนะครับผมก็คือทางตรงอ่าตรงตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นทางสาธารณประโยชน์แล้วก็ไปเชื่อมต่อถนนสี่ศูนย์แปด นะครับผมก็คือตรงด้านหน้านู้นนะครับที่มีเสาอ่ามีเสา โทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นถนนเส้นสี่ศูนย์ศูนย์แปดนะครับ จากถนนเส้น สี่ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ก็วิ่งเข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตร ก็จะมาชนแปลง สิบเอ็ด ไร่เศษตรงนี้นะครับผมตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยทางเขาเปิดเป็นทางสาธารณประโยชน์กันไว้หมดแล้วนะครับผม แล้วทางอีกหนึ่งเส้นนะครับที่เราขายไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แปลงเนี้ยเราขายไปแล้วนะครับผมก็คือทางเจ้าของอ่าแปลงนี้ได้กำลังไปยื่น เปิดทางสาธารณประโยชน์กำลังดำเนินการกันอยู่นะครับอยู่ในช่วง ดำเนินการของกรมที่ดินอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วทางตรงนี้นะครับก็คือทางสาธารณประโยชน์ก็สามารถเชื่อมต่อเส้น สี่ศูนย์ศูนย์แปด ในมุมนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตัวตำบลบ้านไร่นะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเอกสารสิทธิ์ตรงนี้นะครับเป็นอ่านสสามกคุดเขียวนะครับ แต่แปลงนี้ที่เรากำลังเสนอขายอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตรงเนี้ยอาจจะออกโฉนดได้เป็นบางส่วนนะครับผม ระดับน้ำทะเลที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ที่สองร้อยสิบเจ็ดเมตรนะครับ ที่ดินของเรานี่อ่าก็ไม่ห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่นะครับ ที่ดินของเราก็จะห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่เพียงเจ็ดกิโลเท่านั้นเองนะครับผม ที่ดินของเรานี่อ่าเป็นทางผ่านของแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะแปลงที่ดินของเราแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ฝั่งทางด้านหลังรีสอร์ทห้วยประปกนะครับอ่าก็ยังมองเห็นอ่ารีสอร์ทเขาอยู่นี่นะครับ แล้วทางเส้นนี้นะครับสี่ศูนย์ศูนย์แปดตรงเนี้ยตรงนี้ก็คือไป อ่าแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมก็คือวัดถ้ำเขาวงวัดถ้ำภูหวาย ก็จะห่างจากอ่าหน้าแปลงของเราตรงนี้นะครับอยู่ที่อ่าประมาณ สี่จุดแปด กิโลเมตรนะครับผม ที่ดินของเรารูปลักษณะนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามยาวแล้วก็ ลักษณะเป็นเนินสูงนะครับผม อาจจะ slope ลงมาด้านล่างนะครับจะมองเห็นเป็นวิวภูเขารอบทิศรอบด้านเลยนะครับผมก็คือจะอยู่ ฝั่งทางด้านท้ายแปลงตรงนี้นะครับก็จะติดอ่าเป็นติดชายเขาเลยนะ ตรงนี้จะติดชายเขาเลย ถือว่าเป็นเป็นที่ดินที่ติดเขาอะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็หาได้ยากแล้วนะครับ ระยะสายตาของอ่าภูเขาก็กำลังดีนะครับผมขนาดนี้ ไม่ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลกำลังดีแล้วก็มองเป็นวิวภูเขาสวย อ่ะนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมอ่าเดินไปดูในฝั่งทางด้านบน ของแปลงที่ดินนะครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่ในฝั่งด้านบนของแปลงที่ดินนะครับผม นี่นะครับแปลงที่ดินของเราที่จะขายนะครับ นี่นะฮะก็คือแปลงที่ดินแปลงเนี้ยยาวไปชนภูเขา มุมนี้เลยนะครับผมนี่เลย อ่าตรงนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเราที่ด้านท้ายไปชนนะครับผม เป็นวิวภูเขาสวยมากเลยนะครับผมบอกได้เลยอ่าจะมองเป็นวิวภูเขาทั้งนั้นเลย แปลงนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะแนะนำนะครับก็คือแปลงเนี้ยเหมาะที่ว่า อ่าจะมาตั้งบ้านพักอากาศหรือว่าจะมาทำเกษตรทำสวนทำอะไรตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยอ่า อากาศดี บรรยากาศสวย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อ่าอยากได้ที่ดินในตัวตำบลบ้านไร่อ่าไว้สักแปลงหนึ่งอ่าประมาณนี้ที่พื้นที่ที่มันไม่เยอะมากนะครับผมกำลังพอดีสิบกว่าไร่อ่าแล้วราคาตรงนี้ก็ถือว่าไม่เรียกกันมาไม่แพงนะครับ ทางเจ้าของนะครับเสนอขายอ่าไร่ละ สองแสนสามหมื่น ค่าโอนกันคนละครึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็คือจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผม หรือท่านผู้ชมอ่ามาดูพื้นที่ชอบใจก็อยากต่อรองกับเจ้าของ ผมจะพาท่านผู้ชมไปต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนพื้นที่ตรงนี้ยังไม่มีไฟฟ้าและประปานะครับผม ส่วนเรื่องไฟฟ้านะครับตรงนี้อ่าฝั่งทางด้านล่างแปลงด้านล่างที่เขาจับจองซื้อไว้ตรงนี้เขาก็จะเดินไฟฟ้ามาก็ตรงนี้ก็สามารถคุยกันได้นะครับอาจจะมีการหุ้นส่วนกันก็ได้นะครับ ค่าใช้จ่ายนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มาเที่ยวของตัวอำเภอบ้านไร่นะครับอ่าก็อยากแวะชมที่ดินก็สามารถทักถามตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับผมอ่าเราอยู่ในพื้นที่เราสามารถนำพาท่านผู้ชมมาอ่าดูที่ดินได้ทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ขอจากท่านผู้ชมไปด้วยเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีนะครับผม